ขายาวด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เลกกิ้ง
จีนจีน
ไม่ใช่
ถูก
ถูกต้อง เก่งอ่ะ
อะไรคือถั่วงอก ถุงน่องถุงน่องถุงน่อง
ถุงน่องไม่ใช่ถั่วงอก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
จะมาเล่นเกม
เกมอะไรคะ
เกมเลือกหนึ่งอย่าง
ไม่ใช่หัวจะปวดกล่องปริศนาค่ะ
กล่องปริศนากล่อง่
ใช
กล่องปริศนา
กล่องปริศนา Mystery Box เออก็คือว่าเราจะมีของให้นัชชาดูหนึ่งอย่างแล้วนัชชาก็จะดูและนัชชาจะมาใบ้บอกกับทุกคนว่าของสิ่งนั้นคืออะไรแล้วให้ทุกคนทายใครทายถูกได้เป็นหนึ่งคะแนนโดยที่พวกหนูเนี่ยจะถามคำถามน้องได้เช่นว่าสีอะไร
น้อง มีอะไรใหญ่ไหม
วงกลมหรือสี่เหลี่ยมหรืออะไรหนูจะไม่ได้จับได้เห็นของหนูจะทายจากคำใบ้ของน้องเท่านั้นโอเคไหม
อะไรกล่องปริศนา อ๋อ
โอเค
และฉันจะพูดภาษาอีสานไม่เราแปลอะไร
เข้าใจกติกาไหมคะ
จ้า
เข้าใจกติกาโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูของชิ้นที่หนึ่งกันเล
ปิดตาไหมคะ
ยของชิ้นที่หนึ่งอ่ะนัชชาดูแทนแทนแทนอย่าเพิ่งพูดนะรู้จักไหม อ๋อลืมตาสิลืมตาลืมหลับตาใหญ่ลืมตาดูรู้จักไหม
จับ
อ่าเดี๋ยวพี่ถามจะบอกถูกไหม
ถูก
จำได้ยัง
จำได้
โอเคปิดอ่าไปทายกันคำใบ้ที่หนึ่งเริ่มจับเวลาค่ะ
สีอะไรคะ
ทองทองเป็น แก้วแก้วทองทองดำดำ
แก้วน้
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อกระติกน้ำแจกันแก้วน้ำเก็บความ
อ๋อ
เกียง
เย็นกระติกน้
ไอ
ตะเกียง
ำมันจะทำอะไรจะทำอะไร
ตะเกียง
ใช้ทำอะไรคะใช้ทำอะไร
เขาใช้ทำอะไรอันเนี้ย
เอาไว้มันใส่แบบว่าเล่นเป็นจินนี่
ฮะ
ตะเกียง
ตะเกียง
วิเศษ
อะไรคือจินนี่
กระจกวิเศษตะเกียงที่มันแบบว่ามันเอาไว้ใส่เทียนและประดับตกแต่งห้องสวย
ตะเกียงไฟเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ๆอ้าว แล้วแล้วแล้วลักษณะยังไง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ลักษณะ
อ่ะบอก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 
candle ลักษณะเป็นยังไงลักษณะยังไง
ลักษณะยังไง
ลักษณะเป็นทำทำมือได้ทำมือ
ทำเท่านี้
อ่านเท่านี้
กระติกน้ำเทียนพิงเกิล
โคมไฟ
ไม่ใช่บิงโก้
โคมไฟโคมไฟ
อ่านนัชชาพูดอีกใบใบมันคือเป็นยังไงเอาไว้ทำ
อะไรอ่ะ
มันสว่างไหม
อะไร
ที่ตกแต่งห้องออกทองทอง
มัน
เอาไว้ตกแต่งห้อง
มันมีไฟมันมีไฟแบบ
น้ำหอม
มีไฟไหม
สว่าง
มีเซิร์ฟสว่าง
ไม่มี
ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อไอไอ candle
แล้วอะไรอ่ะ
แจกันเหรอ
อ่ะ
ตุ๊กตา
ไม่ใช่
ถ้วยตุ๊กตาประดับห้อง
ไม่ทองโอ้ยถูกต้องค่ะ นี่ค่ะ
เย้
ใช่ไหม
ใช่
มันคือถ้วยทองนิตาได้หนึ่งคะแนนเย้
เก่งมากเลยอ่ะ
เอาวางไว้ตรงนี้อ่ะมองดูลืมตาได้เห็นยัง ถ้าจับได้จับได้ อ่า จำได้ยังจำได้ยังคะ
ไม้ที่แบต
เอ้ยอย่าพูดสิ แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่อ่ะโอเคอ่ะอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด เดี๋ยวคำใบ้ที่สองนะคะอ่ะเริ่มจับเวลาหนึ่งสองสาม
สีอะไร
สีไม้ไม้ออกดำดำแดงแดง
ใบ
เฮ้ยเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ตีแบต
ไม่
ไม่ใช่ไม้ตีแบดไม่ใช่ไม้เทนนิสไม่ใช่
ไม้ปิงปอง
ไม้ไม้ตบยุงไม้ตบยุง
ไม้ปิงปอง
ไม้ปิงปองถูกต้อง
ไม้ปิงปอง อ๋อมันเป็นไม้แล้วมันก็มีสีดำกับสีแดง
ถูกต้องอ่ะใครได้ใครได้พี่ตีได้เย้
ปาร์ตี้
พี่ตีได้หนึ่งคะแนน
เขาเรียกว่าอะไร
อย่าพูด นี่อันนี้นะอันนี้อันนี้คนนี้เขาใส่อยู่เห็นไหมของมันอยู่ข้างในเนี่ย นี่มันเป็นแบบนี้อย่าให้นัชชาจับนะแต่นัชชาอย่าเพิ่งพูดนะ นี่ไงเป็นแบบนี้ เห็นไหมนี่แล้วพอคนคนนี้เขาใส่อย่างนี้ไง อ่ะจับได้ โอเคจำได้ยัง
จำได้อยู่
โอ้ยอย่าดึงสิ <laughs> ข้อที่สามถ้าใครทายน่าจะเก่งมากๆอ่ะเริ่มจับเวลาหนึ่งสองสาม
สีอะไร
สีดำดำเหมือนกัน
สีดำๆเหมือนกัน
ใช้ทำอะไรใช้ทำอะไร
กางเกง
ใช้ทำอะไร
เก่งอ่ะ
ไม้ตีแบดไม้ตีแบด
เอาไว้ทำอะไรกระโปรง
ไม่ใช่ถามถาม
กางเกงใน อ๋อ อ๋อ
ขายาว
ขายาว
อ๋ออ๋อ
เลก กิ้งเลกกิ้งเลกกิ้ง
อ๋อ จีนจีน
ถูก
ถูก
ถูกต้อง เก่งอ่ะ
อะไรคือถุงงอก ถุงน่องถุงน่องถุงน่อง
ถุงน่องไม่ใช่ถั่วงอก ถุงน่องอ่ะมันคืออะไรเดี๋ยวเอามาให้ดู ถุงน่องนะคะ
อ๋อที่น้องบอกว่าของเด็กของเด็ก
อ่าถุงน่องนี่ไง
อ่ามันน้องเล็ก
น้องพูดว่าของเด็ก
รู้จักไหมอย่าเพิ่งพูดนะพยักหน้ารู้จักไหมคะ เคยเห็นไหม
รู้จัก เคยเห็น
อ่าลองจับดูเนี่ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเนี่ย ใช่ไหมรู้จักปะมันจะเป็นบาดมัน เนี่ยอย่างเงี้ยนะเห็นไหมมีตัวเลขเห็นไหม จำได้ไหม อ่ะใบถูกไหมคะ โอเคไป <laughs> ต่อไป อ่ะจับเวลาหนึ่งสองสาม
สีอะไร
สีเหลืองเหลืองออกดำดำ
อ่าเหลือง
ที่เป็นที่รีดออกเล็กๆที่วัดของ
ฮะ ตลับเมตร
ตลับเมตรตลับเมตร
ตลับเมตรพี่ตีตอบก่อนเก่งมาก
เอ๊ะแล้วไม่ดูอะไรนะ
พี่ตีได้อีกหนึ่งคะแนนเย้
ไม่คือมันรู้ว่ารู้เลยว่าตลับเมตรวางแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ทำไมพี่ตีถึงรู้ ดำๆเหลืองๆแล้วยื่นออกมามีตัวเลขอ่าเก่งนะเนี่ย
ใช่มันทำแบบมันจะเลยรู้มันจะรู้เลย
เออทำไมหนูรู้ว่าไว้วัดของอ่ะหนูเคยเห็นใครใช้
เห็นในบ้านกับมันวางอยู่
ที่บ้านเก่าก็มีวางอยู่โอเค รู้จักไหม
จาก
เออใบถูกเนาะ เก่งมากป่ะมาข้อต่อไป อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนับก่อนหนึ่งสองสาม
ยากไหมนะชาข้อนี้ สีอะไร
สีชมพูที่ม้วนผม
ที่ตัดผม ที่ตัดผม ที่ตัดผม
ที่ม้วนผมนั่นแหละแล้วนี่ใครพูด
ยังยัง ทุกคนเลยหนูทุกคนเลยทุกคนเลย
หนูใครพูดว่าที่ม้วนผม ไปหนึ่งคะแนน มันคือที่ม้วนผมนั่นเองอุ้ยเก่งนี่รู้จัก
พอไม่ไม่เห็นนั้นชาบอกที่เหมือนผมก็เลยพูดว่า
ข้อต่อไปนี่ รู้จักปะเนี่ย
จับ
รู้จักเหรอแต่อย่าเพิ่งพูดนะ อันนี้กล่องมันเฉยๆ มันจะเปิดยังไงเนี่ยพี่สายอ่ะอย่างนี้ เห็นปะ นี่ อ่ะจับดูได้จับดูได้ ใบถูกไหมใบถูกไหม
เอาเอา
โอเคจำได้แล้วนะป่ะพร้อมแล้วป่ะ มา
อันนี้วิธีการเอา
ข้อต่อไปพร้อมไหมคะหนึ่งสองสามจับเวลา
สีอะไร
สีอะไร
สีดำดำใสใสมีกล่องกล่องเล็กๆ
มัน กล่องเก็บของ
กล่องดินสอ
ไม่ใช่ อ่ะเร็ว
ใช้เอาไว้ทำอะไร
กระติกน้ำ
ใช้ทำอะไรคะ
กล่องเก็บยา มันคืออะไร
เอาไว้ ใส่ใส่ใส่คลิปใส่ถ่ายคลิป
กล่องกล่อง
กล่องกล่อง
กล่อง
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าตะโกน
กล่องกล่องเก็บซิมกล่องเก็บซิม
ไม่ใช่ซิมค่ะ
กระเป๋ากล้อง
กล่องเก็บแบต
กล่องเก็บข้อมูลที่ใส่ฟิล์ม
เกือบถูกแล้วเรียกให้ถูก
ชิป กล่องเก็บชิปอะไรไม่รู้กล่อง
มันเรียกว่าอะไรคะแบตเตอรี่
ที่ใส่ซิม
ไม่ใช่แบตเตอรี่
อะไรวะ
ไม่ใช่ซิมค่ะมันไม่ใช่ซิม
มันเรียกว่า
แบตเตอรี่ memory
กล่องเก็บซิม
Memory card ถูกต้อง จริงๆแล้วเรียกว่าอ่าอะไรคะป๊าป๊า
เอส ดี card
เอส ดี card หรือ Memory card ก็ได้
อ๋อเอซีการ์ด
เรียกว่า Memory card ก็ได้
เดี๋ยวสงสัยไหมนะชาถึงรู้คะ
เขาบอกว่าเอาไว้ใส่ถ่ายคลิป แสดงว่าเวลาเราตึ๊ดๆแบบเปลี่ยนคลิปเขามองดูอยู่นะเขาสังเกตเขาถึงได้รู้
ทำไมหนูเก่ง
นี่ หนูเห็นใครใช้
หนูเห็นหมูสาย
อ๋อลุงหูใช้ อันนี้ค่ะ คือ Memory Card อ่า เอส ดี card
อันนี้อันนี้ที่อันนี้ได้เอาออกใช่ไหมก็แกล้งพี่ทรายกับพี่คนนั้นน่ะ
อ๋อ ตอนนั้น
ใช่ใช่อ๋อที่โอ้
ใช่ไหม
ข้อต่อไปนะนัชชา นี่ อย่าเพิ่งพูดนะ รู้จักป่ะ
รู้จัก
เออ รู้จักรู้ใช่ไหมว่าเอาไว้ทำอะไรรู้ป่ะ อย่าเพิ่งพูดนะ เนี่ยเนี่ยรู้ป่ะ
รู้ค่ะ
โอเคจำได้แล้วนะ
จำได้
โอเค อ่า ข้อต่อไปนะจับเวลาหนึ่งสองสาม
สีอะไร
สีเขียวเขียว
อย่ายืนทางนี้
ทำอะไร
ผู้เล่
สีเขียวเขียว
ใบไม้
ต้นไม้ต้นไม้โต
ลูก
ลูกเทนนิสไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาพูดก่อนให้น้องพูดก่อน
นี่ฟังฟัง
ให้น้องพูดก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรนะ
สีเขียวเขียวที่แหลม
ที่อะไรนะ
ฮะ
สีเขียวเขียวที่แหลม
ที่แหลมเหรอ
แหลมแหลม
แหลมคืออะไร
แรป
เอาไว้ติดพวกบทไงให้มันไม่หาย
ฮะ โพสต์โพสต์คลิปโพสต์อิทโพสต์อิท
เอาไว้ พวกบทมันจะได้
แค่หมดเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำอะไร
เอาไปทำอะไร
อ่ะพูดฟังน้องก่อนฟังน้อง เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ติดบทเพื่อให้มันติดกันมันจะ
แม็ก แม็กแม็ก
แม็กถูก
ที่เย็บกระดาษ
เดี๋ยวเดี๋ยว magnet ไม่ถูก ตอบว่าแม็ก
แม็กหนูพูดว่าแม็กแม็ก
แม็กเย็บกระดาษหรือแม็กถูกต้อง
เย้
มีใครตอบว่าแม็กาง
หนูหนูตอบเทียบกระดาษ
นี่นี่อ่ะ อ่ะแม็กกับที่ใครตอบแม็กที่เย็บกระดาษได้หนึ่งคะแนน
อ๋อ
แม็กเน็ตไม่ถูก
สีเขียวคือ
เย้ครับพี่สอง
เดี๋ยวนัชชาเมื่อกี้นัชชาบอกว่าอะไรนะคะ
เอาไว้หนีบบทไม่ให้มันนี่จริงๆปกติเนี่ยป้ากวางปริ้นบทปุ๊บป้ากวางก็จะหนีบแม็กตรงนี้อย่างนี้
อ๋อนี่
นี่
อ๋อสีเขียว
อ๋อหนูฟังไม่
เขาสังเกตหมดทุกอย่างนะป้าทำที่โต๊ะทำงานแล้วเขามาเห็นได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ อ๋อเนี่ยเก่งมาก
ไว้หนีบ
มากกว่าแกงคืออะไรเหรอคะ
กล่องปริศนาข้อต่อไปนะชาต้องไม่รู้แน่เลยนะอ่ะหนึ่งสองสามดู รู้จักไหม
รู้จัก
อุ้ยรู้จักอีกแล้วเหรออ่ะจับดูได้จับดูได้ รู้จักอีกแล้วเหรอมันเป็นยังไงเนี่ย เปิดใช่เหรอรู้ไหมว่าเอาไว้ทำอะไร รู้ไหมลูก
รู้
รู้เหรอแล้วจะใบ้ถูกไหม
ถูก
ถูกอ่ะพร้อมยัง โอเคค่ะ
ออม
ไปวางสิว่าพี่พี่เขาเห็น อ่ะข้อต่อไปเริ่มจับเวลา
สีอะไร
สี
ยืนตรงนี้สิ
สีกล้วยกล้วยขาวๆแล้วก็เงินเงินเป็นที่กลวย
ฮะ กล้วยกล้วย ฮะ
เป็นกลวยกลวย
เอาไว้ทำอะไรคะเอาไว้ทำอะไร
ทำอะไร
เป็นกลวยกลวยเอาไว้รองน้ำเพื่อไม่ให้มันหก
แก้วน้ำแก้วกระดาษ
ที่รองน้ำที่รองน้ำ
ที่กรองน้ำกระดาษ
ที่มันแบบ
อะไรนะคะอะไรนะ
ที่กรองน้ำ
ตู้เย็น กรอกกรอกน้ำกรอกน้ำกรอกน้ำ
ที่กรองน้ำที่กรองน้ำอ่ะที่กรอง น้ำ
กลวยกรอกน้ำแต่ว่าผู้จ๋าตอบก่อนนะผู้จ๋าตอบก่อนให้ผู้จ๋าหนึ่งคะแนน
ใช่ เย่พี่จ๋าเก่ง
ทำไมรู้จักคะ
ตอนแรกคิดว่าแก้วกรองน้ำแก้วที่มันเป็นแก้วกระดาษใช่ใช่
เออตอนแรกบอกแก้วกรอกน้ำแต่พี่พี่ผู้จ๋าบอกว่ากลวยกลวยกรอกน้ำ
มันเป็นกลวย
นัชชารู้จักเหรอลูก
ทำไมรู้จักหาวแล้ว
เอาเป็นมันเป็นกลวยนี่
ใครเคยใช้ไหม
ไม่เคย
แล้วเคยเห็นใครใช้คะ
เป็นยังไง
เอาก็เห็นว่าพวงใช้ทีนี้ลูกก็เลยตอบได้
โอ้
สังเกต
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช้นะ
เขาสังเกตทุกอย่างนี่ทำอะไรน่ากลัวมากนี่จำมาหมดเลยอะรู้ทุกอย่างเลยอะ
อ๋อที่แม่รักชอบใช้อ่ะ
นี่เน็ตชาเห็นอยู่ที่ไหนอันเนี้ย
เห็นอยู่เห็นตะกวงซ้าย
ที่ไหนบ้านเก่าเหมือนน่ะเหรอ
ใช่เห็นตะกวง
เออจริงป้ากวางเอามากรอกไอ้พวกอะไร
เฮ้ยเขาหัดสังเกตทุกอย่างเลยอะค่ะ
สังเกตมาก
นัชชาทำไมเก่งจังคะ
เขาแอบดูเราตลอดเวลาเหรอน่ากลัวแล้วเนี่ย ข้อสุดท้ายแล้วนะนัชชาต้องใบ้ให้ถูกนะอ่ะดูหนึ่งสองสาม อุ้ยรู้จักเปล่า
รู้จัก
เฮ้ยรู้จักอีกแล้วเหรอ
ใช่
เออ
อันนี้ที่แม่หนูชอบ
อย่าพูด <laughs> เดี๋ยวพี่เขาได้ยินแต่หนูรู้ใช่ไหมใบ้ถูกไหม
ถูก
พออย่างปิดนะ โอเค ข้อสุดท้ายแล้วนะมั่นใจว่าเด็กๆหลายคนในนี้ต้องไม่รู้จักแน่เลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
แต่แต่
หาวอีกแล้ว
แต่แต่นัชชารู้
รู้นะชาไม่รู้เหมือนกันเขาบอกป้ากวางว่าเขารู้จักอ่ะจะนับแล้วนะหนึ่งสองสามไป
Yes
สีอะไร
สี
อ่ะ
ไม้ไม้
ยืนตรงนี้อีกแล้ว
ที่แม่หนูชอบใส่เป็นหมวกข้างที่แม่หนู
หมวกฟาง
ไม่ใช่ค่ะเอาพูดต่อพูดต่อพูดต่อ
กระบวยใช้ทำอะไรใช้ทำ
เอาไว้ใส่ข้าว
เออ
อ๋อ ที่หนึ่งข้าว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 เหนียว
ดชื่อ
ที่นึ่งข้าวเหนียวที่นึ่งข้าวเหนียวที่นึ่งข้าวเหนียวซึ้ง
รู้แล้วข้าวเหนียวมันชื่ออะไร
ซึ้ง
ไม่ใช่
สาร
ไม่ใช่ กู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 
หวด
อะไรหวด
หวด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 
หวดหวด หวด
อะไรนะหวดหวด
เขาเรียกว่าหวดใช่ไหม
หวดเหมือนกัน หวด
ถูกต้องหวด
หนูพูดนะหนูพูดแล้วว่าหวด
ใครพูดใครพูดว่า
หนู หนูกับตาหนูชื่อกวด
ใครพูดที่อ่าใครพูดว่าหวดได้คะแนนไป เพราะว่าเขามีชื่อ นี่ค่ะมันคือ หวดใช่ไหม
อันนี้เหมือนที่ผีตาโขนใช้
เอาไว้ ที่ผีตะโขนใช้อย่างนี้เออแต่ว่า
ไม่ใช่ค่ะเป็นหัวอย่างเงี้ย
อ๋อเขาจะตั้งอย่างนี้เออใช่ใช่แล้วก็วาดรูปใช่ใช่อันนี้เรียกว่าหวดเอาไว้นึ่งข้าวเหนียว
เออใช่ใช่ใช่เป็นผีตาโขน เห็นที่เชียงคานบ่อย ใช่
อ่าใครไม่ใครไม่เคยเห็นบ้าง
ไม่รู้ชื่อ เคยเห็นเคยเห็นเพราะว่านึ่งข้าวเหนียวประจำ
เคยเห็นหวดใช่ไหมเออแต่ว่าอาจจะนึกชื่อมันไม่ออกว่ามันชื่อหวดอ่ะสรุปคะแนนใครได้เท่าไหร่บ้าง
สี่คะแนน
ก็คือพี่พิมพ์กับนิตาได้พี่ตี้ได้สี่นิตาปูจ๋าได้สาม
นี่ดีได้สี่สาม ศูนย์สอง
พี่ขับได้สองอาทิตย์ได้สองพี่อังได้ศูนย์นี่นี่
เอาโคกลาดดีไหม
นัชชา นัชชาลงโทษเลยจะลงโทษอะไรพี่อังดีให้พี่อังทำอะไร
ไม่
ให้อะไรดีเร็ว
ไม่ใส่
กรี๊ดใส่ <laughs> จะดีเหรออ่ะทุกคนอุดหู
หนึ่งสอง
อ่ะปิดคลิปลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบา
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ย
แก้วหู
แซ่บแก้วหู